กฏแห่งกรรมเรื่องที่หนึ่ง ทานชีวิต เมื่อก่อนหน้าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เล็กน้อย ข้าพเจ้ามีธุระทางถนนเยาวราช ได้เดินผ่านไปแถวเจ็ดชั้น บังเอิญสายตามองไปเห็นคนมุงดูอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่ง ข้าพเจ้าเป็นคนอยากรู้อยากเห็น จึงเดินไปชะโงกดูกับเขาบ้าง ก็ได้ทราบว่าจีนขายเต่าคนหนึ่งกำลังอธิบายเรื่องเต่าเป็นภาษาจีน ข้าพเจ้าถามจีนที่ยืนอยู่ก่อนว่าเขาพูดว่าอะไรในเรื่องเต่า เพราะมองเห็นเต่าตัวหนึ่งนอนหงายอยู่กับพื้นซีเมนต์หน้าร้านค้านั้น มีตัวอักษรเข้าใจว่าถูกจารึกลงไว้ด้วยเหล็กแหลม จีนผู้ถูกถามนั้นคงจะพูดไทยไม่ได้มากนัก เพียงแต่ว่า เต่าพะพะ ข้าพเจ้าชักสงสัยที่จีนคนนั้นเรียกเต่าพะ จึงแหวกคนเข้าไปดูเต่าตัวที่หงายท้องอยู่ เต่าตัวนั้นเป็นเต่าขนาดกลางที่ท้องจารึกเป็นตัวอักษรอยู่เต็ม ข้าพเจ้าจึงขอจีนหยิบออกมา แหวกคนให้แสงสว่างส่องเห็นตัวอักษรชัดเจนขึ้น จึงเห็นได้ว่าตัวอักษรนั้น บางตัวเลือนรางเต็มที แต่ก็ยังพอจะอ่านได้ มีใจความว่า ถ้าผู้ใดพบเต่าตัวนี้อย่าได้ฆ่า โปรดกรุณานำมาให้ที่บ้านเลขที่ ถนน ตำบล ถ้าผู้ใดรู้แล้วทำอันตรายเต่าตัวนี้ จงประสบความวิบัติทั้งปวงด้วย เมื่อข้าพเจ้าทราบข้อความนั้นแล้ว จึงได้บอกกับจีนเจ้าของเต่าว่า ควรจะนำเต่าตัวนี้ไปให้เจ้าของเดิม ตามตำบลบ้านที่จารึกอยู่บนท้องเต่านี้ คงจะได้รางวัลค่าป่วยการอย่างแน่นอน และได้พยายามอธิบายให้ฟัง แต่รู้สึกว่าจีนผู้ขายเต่าตัวนั้นไม่ค่อยสนใจ เขาอยากจะขายเต่าตัวนี้ให้พ้นพ้นไปเท่านั้น ซ้ำยังบอกว่าไปไกล และยังไม่รู้ว่าจะพบบ้านหรือไม่ ถ้าหากพบแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รางวัลคุ้มกันหรือเปล่า เมื่อไม่มีใครซื้อจริงๆ เขาก็จะนำไปฆ่ากินเอง เขาว่าได้เต่ามาหลายตัว ทุกตัวขายหมดเหลือแต่ตัวนี้ คนซื้อเห็นเป็นเต่าประหลาดที่มีตัวอักษรอยู่ในตัว ชาวจีนจึงไม่กล้าซื้อไปกิน เมื่อข้าพเจ้าชี้แจงให้คนขายนำไปให้เจ้าของเดิมไม่สำเร็จ ข้าพเจ้าคิดว่าควรซื้อเสียเองแล้วปล่อยลงน้ำไปจะดีกว่า เมื่อคิดแล้วก็ตกลงรับซื้อเต่านั้นไว้เป็นมูลค่าสามสิบบาท รู้สึกว่าจีนผู้ขายเต่านั้นยินดีมากที่ขายเต่าตัวนั้นไปได้ เมื่อซื้อแล้วก็นำมาบ้าน คนทางบ้านข้าพเจ้าต่างก็พากันแปลกใจ นึกว่าข้าพเจ้าคงจะทำการปาณาติบาตแน่ ข้าพเจ้าจึงได้อธิบายให้ฟังจนหายความเข้าใจผิด ต่อไปนี้ก็เป็นปัญหาที่ข้าพเจ้าจะนำไปปล่อยที่ไหนดี จะไปปล่อยที่บ่อในบ้านในวัดหรือแม่น้ำ ซึ่งจะเป็นที่ปลอดภัย เมื่อขบปัญหานี้ไม่ตก จึงคิดว่าควรนำไปให้ท่านเจ้าของเดิมจะดีกว่า ต่อมาอีกวันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ได้นำเต่าตัวนั้นตรงไปยังบ้านที่จารึกไว้ การหาบ้านไม่ยากนัก เพราะได้ปรากฏแจ้งชัดอยู่แล้ว ลักษณะบ้านนั้นรู้สึกว่าท่านเจ้าของบ้านเป็นผู้ที่มีอันจะกินผู้หนึ่งในย่านนั้น เมื่อข้าพเจ้ากดกริ่งหน้าบ้านสักครู่หนึ่ง ก็มีเด็กหญิงรุ่นผู้หนึ่งออกมาเปิดประตูถามว่ามาหาใคร ข้าพเจ้าบอกว่ามาหาเจ้าของบ้าน เด็กผู้นั้นพาข้าพเจ้าไปรออยู่ในห้องรับแขก สักครู่หนึ่งท่านเจ้าของบ้านก็เดินเข้ามา ข้าพเจ้ามองแวบเดียวก็รู้ได้ทันทีว่า ท่านเป็นคนที่มีสง่า และมีใจดีสมกับเป็นผู้มีเมตตาสัตว์ ตามลักษณะสังเกตได้ว่า เคยเป็นผู้มีอำนาจวาสนามาก่อน ข้าพเจ้ารีบลุกขึ้นทำความเคารพทันที ท่านกล่าวขอโทษที่ทำให้ข้าพเจ้านั่งรอช้าไปหน่อย เพราะท่านกำลังให้ปุ๋ยต้นไม้อยู่หลังบ้าน แล้วท่านก็กล่าวอย่างอารมณ์ดีว่า มีอะไรที่จะให้ท่านช่วยเหลือบ้าง ข้าพเจ้าถามว่า ท่านเคยทำบุญปล่อยเต่าบ้างไหมครับ ท่านตอบทันที ไม่เหมือนคนที่มีอายุมากบางคนว่า เคยครับ เคยเมื่อสี่ห้าปีมานี้เอง มีจีนนำเอาเต่ามาเที่ยวเดินขาย ผมสงสารเลยซื้อไว้ และก็ได้จารึกหนังสือแล้วก็ปล่อยไป ผมคิดว่าถ้าปล่อยไปตามธรรมดาแล้วมันคงจะไปไม่ได้นาน คงมีคนจับได้อีก แล้วก็คงไม่พ้นถูกฆ่า เพื่อคุ้มครองให้มันมีชีวิตยืนยาวต่อไป จึงได้จารึกอักษร แล้วนำไปปล่อยที่ท่าน้ำหน้าวัด ข้าพเจ้าเล่าให้ท่านฟังว่า ได้ไปพบและซื้อจากจีนคนหนึ่งทางเยาวราช เดิมทีจะนำไปปล่อย แต่มาคิดได้ว่า ท่านผู้เป็นเจ้าของคงอยากทราบว่าเต่าตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และถ้ามันรู้ภาษา มันก็คงอยากจะพบท่านผู้มีพระคุณของมันเป็นแน่ เมื่อสนทนากันพอสมควรแล้วข้าพเจ้าก็กลับออกมานำเต่าออกจากรถ เห็นมันกำลังคลานต้วมเตี้ยมหาทางออกอยู่ เมื่อท่านเจ้าของบ้านได้พบมันแล้วสังเกตเห็นว่าท่านดีใจมาก ท่านหยิบขึ้นมาดูสักครู่ก็เรียกคนใช้นำไปเลี้ยงไว้หลังบ้านก่อน ภายหลังจะได้นำไปปล่อย จากนั้น ท่านก็พยายามที่จะนำมูลค่าที่ข้าพเจ้าได้ซื้อมาจากจีนนั้นมาให้ข้าพเจ้า จึงเรียนให้ท่านทราบว่า ข้าพเจ้าไม่ขอรับมูลค่าใดๆทั้งสิ้น ท่านขอบอกขอบใจข้าพเจ้ามาก เมื่อสนทนากันไปข้าพเจ้าก็รู้สึกมีความเคารพในความเป็นผู้มีเมตตากรุณามากขึ้น แล้วข้าพเจ้าก็กราบลาท่าน รับพรด้วยความเคารพแล้วเดินออกมาจากบ้าน ขณะที่จะก้าวออกจากประตู ก็พอดีเด็กหญิงซึ่งมาเปิดประตูครั้งแรกวิ่งมาร้องบอกว่า ท่านขอเชิญให้ข้าพเจ้ากลับเข้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อข้าพเจ้าหวนกลับเข้าไปอีก ท่านเจ้าของบ้านได้บอกว่า ผมอยากจะขอให้คุณไว้เป็นที่ระลึกสักอย่างหนึ่ง ท่านพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คนอย่างคุณเวลานี้คงหาไม่ได้ง่ายนัก ผมรักคุณมาก รักน้ำใจคุณ แม้เราจะพบกันเวลาชั่วเพียงเล็กน้อย ผมก็อ่านคุณออก เพราะฉะนั้นผมขอมอบพระองค์นี้ให้คุณไว้บูชาเป็นที่ระลึก แล้วท่านก็มอบห่อให้ข้าพเจ้าห่อหนึ่ง ข้าพเจ้ากราบท่านด้วยความเคารพอย่างจริงใจ คุณนำไปบูชาจะป้องกันภัยต่างๆได้ ตลอดจนอัคคีภัยด้วย เป็นของเก่าหาได้ยากแล้วในสมัยนี้ เมื่อข้าพเจ้ากลับถึงบ้านแล้วแก้ห่อออกก็เห็นพระพุทธรูปเก่าแก่องค์หนึ่ง ข้าพเจ้าได้นำไปตั้งไว้บนที่บูชาที่หัวนอน ต่อจากนั้นประมาณหนึ่งปี คืนหนึ่งหลังจากที่ข้าพเจ้ากลับมาบ้าน ได้นำรถเข้าโรงเรียบร้อยก็เข้านอนตามปกติ ประมาณราวสองนาฬิกาของวันใหม่ ข้าพเจ้าตกใจลุกขึ้นทันทีเพราะมีเสียงมากระซิบที่หู ลุกขึ้นลุกขึ้นไฟกำลังไหม้โรงรถ ลุกขึ้นไฟกำลังไหม้โรงรถ ข้าพเจ้ารีบลุกขึ้นไปเปิดไฟดู ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ในห้องสักคนหนึ่ง ประตูหน้าต่างก็ลงกลอนเรียบร้อย เมื่อนึกขึ้นได้ข้าพเจ้าก็วิ่งไปที่โรงรถ ได้กลิ่นสายไฟไหม้คล้ายกับเขี้ยวยางมะตอยราดถนน ข้าพเจ้ารีบเปิดประตูรถเข้าไปทันที เห็นแสงไฟแลบออกมาจากกระโปรงเครื่อง ข้าพเจ้ารีบกระโดดขึ้นไปสตาร์ทเครื่อง เคราะห์ดีเครื่องติด แล้วรีบถอยรถออกไปกลางสนามหญ้าหน้าบ้าน จากนั้นก็เอากระสอบข้าวเก่าสี่ห้าใบ เปิดฝากระโปรงออก ใช้กระสอบข้าวฟาดแล้วคลุมไว้จนดับ กว่าจะเรียบร้อยข้าพเจ้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยแทบแย่ เหตุการณ์นี้คนในบ้านไม่มีใครทราบเรื่องและตื่นเลย เพราะตั้งแต่เริ่มจนดับ ข้าพเจ้าไม่ได้พูดหรือร้องเรียกให้ใครช่วยสักคำเดียว เหตุการณ์จึงผ่านไป และยังความปลอดภัยให้แก่ข้าพเจ้าอย่างน่าพิศวง ข้าพเจ้าได้รอดพ้นภัยพิบัติได้ด้วยอะไร ถ้าไม่เกี่ยวกับอานิสงส์แห่งทานชีวิต ที่ได้บำเพ็ญโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอย่างใดเลย